เราไปติดตามชมข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้เดินทางไปอำเภอปายค่ะ เพื่อทำการเปิดงานกาดหลู่เมืองปายค่ะ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้เป็นประธาน เปิดงานประเพณีกาดหลู่เมืองปาย หรืองานออกพรรษาของอำเภอปาย ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลปายค่ะ ภายหลังพิธีเปิดนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ภาครัฐเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน คณะกรรมการชุมชน พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลแต่ละตำบลและหมู่บ้านค่ะ ก็ได้ร่วมกันแห่จองพารา จากหน้าที่ว่าการอำเภอปาย ไปยังบริเวณจัดงานหน้าเทศบาลตำบลปายอย่างสวยงามค่ะ สำหรับการจัดเทศกาลกาดหลู่เมืองปาย หรือว่างานออกพรรษาดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ และได้มีการผสมผสานกับประเพณีวัฒนธรรมชาวไทยล้านนา จนกลายเป็นประเพณีท้องถิ่นที่มีความโดดเด่นไปจากท้องถิ่นอื่นนะคะ ประกอบกับอำเภอปายเป็นเมืองท่องเที่ยวทุกปีที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ จึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ผู้ที่มาเยือนได้มีโอกาสสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น และเป็นโอกาสให้ประชาชนนำผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นบ้านมาจำหน่ายอีกด้วยค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของการจัดงานกาดหลู่ที่อำเภอปายนะคะสำหรับข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฉลองมันสกุลค่ะที่ได้เก็บภาพบรรยากาศของงานมาให้เราได้รับทราบรับชมกันนะคะ